หนึ่งในคำถามที่วิได้รับบ่อยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาเพื่อนมาเจอหน้านะครับหรือว่าทักมาใน inbox ถ้าอยากจะสร้างบ้านนะครับต้องเริ่มยังไงซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นคำถามมาตรฐานเลยนะครับจริงๆแล้วมันกว้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะสร้างบ้านเองเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างพี่สรุปไปให้เป็น แปด ขั้นตอนตามนี้เลยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องพี่ไว้นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับอยากจะให้เป็นกฎเหล็กเลยนะครับก็คือสรุปตัวงบประมาณที่เราอยากจะใช้ไว้ให้ชัดเจนจริงๆครับตั้งงบไว้ก่อนตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าเราเนี่ยมีเงินนะครับที่จะใช้กับการสร้างบ้านครั้งนี้เท่าไหร่ไม่ใช่แบบเออเท่าไหร่ก็ได้ออกแบบมาก่อนนะครับแล้วก็จริงๆแล้วครับเวลาเราเตรียมเงินนะครับก็ต้องบอกว่าเราจะต้องแบ่งตัว budget เอาไว้เป็นสามก้อนนะครับอันดับแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการก่อสร้างนะครับก็คือแน่นอนครับเรื่องของการสร้างบ้านนะครับถัดมาในอันดับสองก็คือเรื่องของการตกแต่งนะครับเช่นพวกการเอาเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับหรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งภายในต่างๆแล้วก็ตัว step สุดท้ายเนี่ยก็คือยังมีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับซึ่งพวกนี้ก็ต้องใช้งบประมาณอีกเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะสร้างบ้านทุกครั้งนะครับจริงๆพี่อยากให้เอางบประมาณมากางนะครับเอามาวางไว้ตรงกลางก่อนเลยครับว่าจริงๆแล้วเรามีเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเช่นเราจะใช้ budget ทั้งหมดสามล้านห้าล้านแปดล้านนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการแบ่งส่วนไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าเราจะใช้กับงานตกแต่งเท่าไหร่ที่เป็นเครื่องไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรามี budget สำหรับการสร้างบ้านจริงๆเท่าไหร่วิธีการออกแบบจริงๆครับมันทำได้สองอย่างนะครับคือเรากำหนดฟังก์ชันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปดูราคาแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วครับพี่แนะนำว่าเอาเงินตั้งก่อนเลยครับเอาเงินวางไว้ตั้งแต่แรกครับแล้วเราจะเห็นภาพเองครับว่าบ้านที่มันออกมาเนี่ยมันควรจะมีหน้าตาลักษณะแค่ไหนมีขนาดใหญ่ได้แค่ไหนยังไง